ไหลไหมเปา พี่เปามีปลาไหลไหม
มีอะไรบ้าง
จับปลาจับปลา เอาปลาไหลมาปล่อยให้พี่เปาจับ
มันติดอ่ะ
ติด นาหวาน
มาแล้วเนี่ย
นี่เราจะทำการปลูกข้าวด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์
ใช่พี่หนุ่ยเขาถืออะไรมาใครรู้บ้างนะคะ
ใครรู้ไหม
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
คืออะไรนะ
ขยับไม่ขยับอีกก็ได้
มีข้าว
อ๋อข้าวถูกต้อง
มีข้าวอะไรบ้างมีข้าวอะไรบ้าง
ข้าวอะไรลูก ข้าว
อันนี้
มันไม่ใช่ข้าวปกติ
ข้าวปกติ
ข้าวปกติโอเคเดี๋ยวจะสอนก่อนเนาะเดี๋ยวจะสอนเรื่องข้าวกันก่อน
แกลบเหมือนเดิม
ไม่ใช่แกบอันนี้
อ๋อจำได้ด้วย
จะเป็นข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ได้จะปลาเลยแล้วมา
ได้ค่ะได้
ได้ค่ะ
ข้าวเปลือกอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์จากต้นข้าวโดยตรงเนาะที่เรายังไม่ผ่านการสีการกระเทาะเมล็ดออก
ไม่เป็นไร
อันนี้คือข้าวสารที่เรา
อืม
ฟังพี่
สองอันนี้แตกต่างกันยังไงแตกต่างตรงไหนก่อน
อันไหนนะที่เราปั้นได้
สี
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 อ่ะอ่าสีใช่
โอเค ปกติกินข้าวแบบไหนใช้ช้อนหรือใช้มือ ปกติกินข้าวแบบไหนใช้ช้อนหรือใช้มือเป็นส่วนใหญ่ใช้ช้อน
ช้อน
ช้อน
ใช้ช้อนจะเป็นสีไหนให้ทายก่อนให้ทายก่อนเราจะอธิบาย
ไอ้ทายนะเอ้
โอเค
ย
เก่งมา
ทายแม่นมาก
ก
ข้าวสารนี้เขาเรียกว่าข้าวเจ้าหรือข้าวสวย
เลย ข้าวเจ้าหรือข้าวสวยที่ใช้ช้อนตักกิน
อืม
เนี่ยอันนี้ที่เราใช้มือปั้น
อันนี้เป็นเมล็ดของข้าว
ข้าวอะไรนะ
ข้าว
ข้าวอะไร
อะไรเนี่ย
ที่ปั้น
ที่ปั้นอ่ะที่มันติดมือ
ที่กินหมูปิ้งอ่ะ
ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
เย้เก่งมากครับ
เห็นไหมสีจะไม่เหมือนกันนะลูก
ใช่
ห
อันนี้จะใสกว่า
ลังจากกระเทาะเมล็ดเสร็จก็ได้ผลิตภัณฑ์มาสองอย่างก็คือข้าวสารแล้วก็แกลบ
แล้วก็แกะใช่
นี่ไงนี่ไงอันนี้เม็ดข้าวที่มันอยู่ในนี้ เม็ดข้าวที่มันอยู่ในนี้แล้วเราก็เอาไปสีให้เปลือกมันออกแล้วมันก็จะกลายเป็นเม็ดข้าวแบบนี้
ใช่
อยากปลูกแล้ว
อยากปลูกเรา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แต่ว่าต้องทำนาหว่านก่อนนะ
เดี๋ยวนาหวานก่อนลูกทำนาหวานก่อนลูก
การปลูกมีอยู่หลายชนิดมีหลายประเภทการปลูกอันนี้จะเป็นนาหว่านนาหว่านก่อนนาหว่านนี้จะเป็นหว่านนาแห้งหว่านข้าวแห้ง เดี๋ยวจะสาธิตการปลูกให้ดูก่อนเราจะไม่หว่านทีเดียวนะดูก่อนดูก่อนดูก่อน เวลาเราปลูกข้าวรู้ไหมวิธีการปลูกเขาปลูกไงรู้ไหม
จิ้มลง
อันนั้นก็ใช่อันนั้นที่หนุนดำนาใช่แต่อันนี้จะเป็นการปลูกแบบหว่านนะดูนะเวลาเราปลูกเราจะไม่หว่านทีเดียวไม่หมดเราจะค่อยๆหว่านแบบนี้
หวานลงทุ่งนาไปเลยเนี่ยเอ้ยหวานข้าว
ยังอยู่ไหมเมล็ดยังอยู่นะเราจะไม่หว่านทีเดียวเราจะค่อยๆหว่านเข้าไปอย่างนี้ โอเค แล้วกำไว้ก่อนกำไว้ก่อนถือ
ลองดู
กำไว้
เอาไว้ก่อน
<laughs> เอาไอ้กำ
ก่อนนะ ผิงอังก็กำเลยค่ะ
ถือไว้ก่อน
กำแล้ว
ถืออันถือ
กำข้าวไว้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยไปทีละนิด
เวลาเมื่อกี้สอนไปแล้วทำยังไงนะ
หว่านไปทีละนิดนะไม่ใช่ไปทีเดียวเก
โอ่เค
ง
ปล่อยไปทีละนิดไม่ได้เอาไปครั้งเดียวนี่เขาเรียกว่าหวาน
ค่อยๆปล่อยถึงงานอีกรอบนึงค่อยๆปล่อยนะ
ข้าว หวานเมล็ด
อีกอันหวานข้าวลูก
ระวังตกนะ
ถ้าเราหว่าน
หวาน
โอเค
ไปแบบ
ข้าว
ทำถูกทำถูก
ต้นข้าวก็จะเกิดตามที่เราเมล็ดที่ตกลงไป
แล้ว
เอาอีกสักรอบนึง มันก็จะมีหว่านหลายชนิดจะมีหว่านน้ำต้มหว่านข้าวแห้ง เดี๋ยวหว่านนานี้หว่านนานี้
ทางนี้ลูกนาหวานทางนี้ลูกนาหวานอยู่นี่
อันนี้นาหว่านนี่นาหว่านเดี๋ยวให้แตกเดี๋ยวนี้จะให้ดูความเปรียบเทียบความแตกต่างเฉยๆก็เป็นยัง
อันนี้ปลูกโดยใช้เม็ดข้าวปลูก
อาจจะปลูกอีกแล้วน้องพิงอันอีกสักรอบไหม
อีกไหมลูกพอละค่ะ
แล้วเราจะดำนา
โอเคแล้วคราวนี้เราจะมุกมาฝั่งนี้ก่อน
ฟังพี่นะทีนี้นะ ไปทางนี้ค่ะ
มุกฝั่งนี้ก่อนเลยครับ
อันนี้เรามาถามก่อนดีกว่าว่าอันนี้คืออะไร
ตั้งใจฟังก่อนนะ
ใช้ต้นข้าวปลูก
นี่อันนี้คืออะไรครับ
หุ่นไล่กา
ใช่เก่งมากหุ่นไล่กา
หุ่นไลกา
โอเค คราวนี้เราจะมาที่ไหนอีกนานหนึ่งแล้ว เราจะมาที่ไหนอีกนานหนึ่งแล้ว
อุ้ยอะไรเนี่ย ต้นกบ
อ่ะคราวนี้ เราจะไปทำนาดำกันการดำนาใช่ไหม ให้ดูความเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
<laughs> จะกระโดดโค
ใจเย็นๆลูก
เราไม่สามารถโดด
เลยเหรอ
ใจเย็น
ลงไปได้นะครับ
อ่ะ อันนี้ดูความแตกต่างก่อนเดี๋ยวเราจะเป็นเด็กหัดสังเกตแล้ว
ลื่นเลย
สองนานี้แตกต่างกันยังไง
อืม
ตอบเลยตอบเลยแต่
ปลูกไม่เหมือนกัน
สังเกต
ปลูกยังไง
อ่ะปลูกไม่
เอาปู
แตกต่าง
เหมือนกัน
วิธี
ไม่เหมือนกัน
กันยังไงครับ
การปลูกไม่เหมือนกัน
แล้วหนึ่ง
โอเคแตกต่างกันยังไงอ่ะคราวนี้ดูความแตกต่าง
อืม อันนั้นทำยังไงครับ
อันไหนเป็นระเบียบนะ
อันนั้นโรยเมล็ด
โรยเมล็ด
อ่ะ
หว่าน
อันนั้น
เมล็ด
หว่าน
อันนี้ล่ะ
อันนี้ใช้ข้าวเสียบเข้าไป
โอเค
การเสีย
ใช่
อ่ะคราวนี้ดูคราวนี้ให้ดูนะจะอธิบายให้เปรียบเทียบให้ฟังอยู่นี่มีหญ้าเยอะไหม
เสียบ
เยอะ
อยู่นี่มีหญ้าเยอะไหม
ไม่
ไม่แทบจะไม่มีแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้จะเรียกว่าการปลูกข้าวแบบมีระเบียบ
เอ้าอะไรอ่ะ
โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะนำก่อนที่เราจะปลูกข้าวทุกครั้งเราจะต้องไถนาก่อน เพื่อที่จะให้ดินเขาร่วนที่จะให้รากของข้าวเนี่ยสามารถแผ่ขยายลงในดินได้ให้เขามีชีวิตต่อไป สมัยก่อนก่อนที่จะมีรถไถ
เขาใช้อะไรนะ
เขาใช้อะไรกันรู้ไหม
ใช้อะไรลูก
ควาย
ว้า
ใช่เก
วสุดยอด่เลย
ง
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรนะ
อืม
อะไร
เขาจำลองเขาควาย
ก็
<laughs> จำลองเขาควาย
จินตนาการล้ำเลิศ
มันก็เหมือนอยู่นะ
เหมือนเขาควายใช่ไหม คาดเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่าคันไถ
อ๋อคันไถ
คันไถสมัยก่อนเขาใช้กันโดยฝั่งยาวเนี่ยเห็นไหมมันจะสั้นยาวไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่ะดูสั้นยาวไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้จะยาวกว่าฝั่งนี้สั้นกว่า ฝั่งยาวๆนี่ มีรูนี่มันจะมีรู ข้างใต้เอาไว้ สอดเขาเรียกว่าสายให้แต่ก่อนวัวเขาจะเจาะ มีเชือก แล้วก็มีเขาเรียกว่าสายร้อยที่จมูกอ่ะ
ร้อยที่จมูกใช่ไหม
เขาจะดึงไอ้ตัวนี้ออกไป และให้คนบังคับฝั่งนี้ โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะจำลองโดยเดี๋ยวพี่ดึงให้ และจะให้น้องๆบังคับ ก่อนให้จะดำนากัน
อืม
โอเค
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 ไปเลยลงไปเลย
อ่ะคราวนี้ลงฝั่งนู้นนะอย่ากระโดดนะ
ค่อยๆลงบันไดนะลูกนะ
ไปทุ่งนา
ลงบันได
ใจเย็นๆลูก
กันไป
ผิงเอาขาเกงขึ้นเดี๋ยวลูกผิง
ไม่ต้องรีบนะจะลงอยู่แล้ว 100%
ได้ลุยแน่ลูก
เอาขากางเกงขึ้นก่อนก็ได้นะคะ
น้องผิงเอาขากางเกงครับลูก
อันลงไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ไม่นุ่มกว่า
นุ่มกว่าใช่ไหมลูก
แม่จะช่วยผิงอันลงไปไม่เป็นไร
อ่ะ ค่อยๆค่อยๆ
อันนี้เป็นรู
เดินมาเลย
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
เดินมาเลยเดินมาเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะ
ก้าวสูงสูงค่ะยกขาสูงสูง
โอ
ถ้ามันลึ
้
กมากพี่จมไปนานแล้ว
ว้า ว
ยกขาสูงสูงแล้วก็อย่าก้าวยาวล้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งคราวนี้เดี๋ยวจะ
แม่จับอยู่
ผิงเรียกกับแม่ลูกผิงอันเราต้องลองเดินดูลูก
สอนแล้ว นะว่าวิธีการเดินยังไง ขาที่เราก้าวมาปั๊บก้าวเราเหยียบให้มั่นที่สุด โอเคแล้วค่อยก้าวต่อไป
โอ้ยดูด
มันดูดแล้วลูก
ค่อยๆก้าวคราวนี้ค่อยๆเดิน
ค่อยๆก้าวลูก
ไปแล
อย่าก้าวยาวก้าวสั้น
้ว
<laughs> ผิงอันไม่กล้าเดิน
ๆประมาณนี้
ว้า
ก้าวสั้นๆจนกว่าตัวเองจะชิน
ว
จนกว่าจะชินนะ
มานั่งกับพี่ก็ได้ค่ะ
ค่อยๆเดิน
จึ๊บ
เมื่อชินปั๊บเราค่อย
มานั่งนี่เลย
ค่อยเพิ่ม
คล้ายๆว่ายน้ำ
ว่ายน้ำไปลูก
คราวนี้ จะปล่อยให้เดินแล้วนะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เดินแล้วลองดู
ลองเดินดูลูก
เดินดู
ตรงนี้ไหมตรงนั้นมันล้มนะ
ถ้าเผื่อไม่ได้ค่อยๆจับ
ระวังมันล้มนะ
เป็นไง
ระวังนะถึงวัน
ยืนนานๆมันจะดูด
มันดูดแล้วเหรอ
เดี๋ยวนั่งตรงนี้กับพี่ค่ะ
ได้ยัง
เดี๋ยววันนี้มดจะต้องมานั่งนะเร็ว
ได้ไหม เดินกว่าจะชิน
มัน
ให้ชินให้ชิน
พี่เปาเขาจะเป็นชาวนาแล้วนะ
นี่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เราจะได้เดินตามนะนี่เราต้องรีบฝึกเดินนะนี่
พี่อัน
ทีนี้เขาสอนสิ
โอ้นั่นดูพี่เขาสิคะได้เดินจริงๆเหรอก็ลอง
เนี่ยได้ยัง โอเคน่า
ยกขาสูงๆ
โอ้คล่องแล้ว
ได้แล้ว
ครับ
นี่
มาคราวนี้ถึงเวลาแล้วแหละ
เก่งมากเลย
ถึงเวลาแล้วลูก
ถึงเวลาแล้วที่ว่าเราจะได้เดินตามกันแล้วคราวนี้ โอเคเดี๋ยวจะจำลองวิธีการง่ายๆกันเนาะ
พี่ครับ
ครับ
ทำไมบางอันก็มีรู
อ้าวก็เพราะว่า
รอยเท้าไงลูก
รอยเท้าเราไงคะ
<laughs>
เนี่ยเราเหยียบไปปั๊บเราเดินกันมามันก็เป็นรูนะ
<laughs>
เนี่ยเราเหยียบแล้วก็เป็นรูเนี่ย
เออ
คราวนี้วันนี้
ทีนี้
เปาจับลูกจับด้านสั้นลูก
มาไถมาไถ
ก่อนที่เราจะ ทำการปลูกข้าวทุกครั้งนะ เราจะทำการไถนาไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวเราสอนวิธีการเข้ากันก่อนวิธีการจับวิธีการอะไรอย่างนี้เราจะไม่เอาสันไม้หันเข้าตัวเองแบบนี้นะ เราจะเอาข้างๆแบบนี้ ฝั่งที่ตัวเองถนัด
อืม
จับไว้ให้แน่นจับไว้มั่นคงนะอย่าให้ตัวเองล้มใส่ แล้วพี่คราวนี้พี่จะดึงนะแล้วค่อยเดินตามโอเคไหม
เดินตามพี่กันนะลูกนะ
ที่
ประคอง
จริงตรงที่พี่เขายืนอ่ะถ้ามีควายก็จะเป็นควายที่ผูกไว้กับไม้
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แต่ตัวนี้เราไม่มีควายแล้วก็
ก็เป็นควายให้
จำลองโดยการใช้คน ทีนี้พี่อมเปาจะเป็นคนไถไปเลยครับ
โอเคไหม บังคับคันให้ตรงนะ ถ้าเผื่อมันเบี้ยวอย่างนี้มันจะล้มเสมอใช่ไหมเราจะบังคับคันให้ตรงอย่างนี้ โอเคนับหนึ่งสอง สอง สอง
รอบเลยลูก
ดำนาแล้ว
คราวนี้ได้
ลองไหม
การดำนาการปลูกข้าวเห็นไหม
ปัก แล้วลูก
งานลองไหมคะ
เอาต้นข้าวไปปลูก
ไปลองไหม
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างเราจะได้เปื้อนอยู่
ไม่ต้องล้างลูกเดี๋ยวลุยต่อลูก
แป๊บนึงนะขอพี่พักหายใจก่อนแป๊บนึง
มาเล่นด้วยสนุก
สนุกไหม
สนุกไหมครับ
ช่วยให้คุณแม่ดูคุณพ่อดู
อันนั้นคืออะไรครับลูกต้นข้าว
นี่คืออะไร
ต้นข้าวหรือเรียกว่าต้น
เป็นอะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
โอเคถูกต้อง
ต้นกล้า
วิธีการปลูกข้าวแบบดำนา
แล้วก็เสียบ
เดี๋ยว
จะมีวิธีการเสียบอยู่
วิธี ดูนะ
จับยังไงอ่ะเหมือนกันหรือเปล่านะ
จับยังไง จับยังไง
ไม่ใช่
จับตามพี่เขาลูก
นิ้วโป้งอะไรอยู่ตรงรากเขาพอดี ดูวิธีการจับแล้วก็กำไว้อย่างนี้ถูกต้อง สังเกตดูอันนี้คือมวลหมู่ประชาชนที่เราเคยได้ปักกันไว้
เดี๋ยวเพิ่งไปลูกเดี๋ยวดูพี่ก่อน
สังเกตได้ว่า เขาปักแบบไหน ห่างกันไหมหรือชิดกัน ห่างกันหรือชิดกัน
ห่างดูสิ
ห่างกัน
โอเคห่างกัน สมมุติว่าดูวิธีการปักนะดูก่อนนะให้ดูสาธิตตัวอย่างก่อน
นี่พี่ก็ทำไปดูของเปล่าลูก
จับนิ้วโป้งนิ้วโป้งเราอยู่ตรงรากเขาพอดีถูกไหม เราจะบีบข้อมือแบบนี้ ปึ๊บ แล้วเอานิ้วโป้งกดลงไปในดิน แล้วเราก็จะบีบดินเขา ให้แน่นประมาณนี้
กดลงไปเลยลูก
กดลงไปกดแค่มือนะอย่ากดหน้าตัวเองลงนะ
<laughs> ป้า
แล้วก็บีบดิน
เออ <laughs> ชอบปลูกต้นไม้
โอเค คราวนี้คำถาม เราจะดำหน้าเดินดำนาแบบเดินหน้าหรือถอยหลัง
เดินหน้า
เดินหน้าก็เหยียบสิเอาใหม่
อันเก่าเราจะเหยียบนั้นน่ะ
ถอยหลัง
ใช
โอเค่เราจะเดินดำนาแบบถอยหลังนะห้ามเดินหน้า คราวนี้ เราจะดำแบบไหนเมื่อกี้ทำแบบไหนบ้าง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยทำไง นิ้วโป้งบีบแล้วก็หักข้อมือลง
มันจะหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
หักข้อมือลง แล้วก็ปักต่อลงไปเลย แล้วก็กดโอเค
<laughs> พี่ดินมากบ
อีกสักต้นหนึ่งไหม
เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งลูกอ๋อกบหลุมกบหลุม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกด
อ่า
เออเริ่มคล่องแล้วนี่เออ
อยากดูตัวอย่างไหมหรือจะทำเลย
อ่า
ทำเลย
โอเค
โอ้โหพี่เปาปลูกข้าวเก่งมากเลย อ้าวระวังระวังระวัง
กบด้วยใช่ไหมลูก กบด้วย
คราวนี้เหลือ3ต้นสุดท้ายแล้วจะให้ปลูกแค่3ต้นสุดท้าย1ต้นถือไว้
ถือไปก่อนลูกถือไปก่อนเปล่า
ถือไว้ 2 ต้น
ถือไว้ให้ครบก่อน
แล้วก็3ต้น
ครับ
คราวนี้ ปลูกเลยครับ
โอ้โหแล้วก็ทำไงต่อถอยหลังเดินไปเรื่อยๆเดินถอยหลังใช่ ค่ะ
นี่เวลาการดำนาดูพี่นะ ตรงนี้เราดำนา
นี่ดูพี่ก็ทำของเปล่าลูก
สมมุติว่าดูน้องเป้า เราดำนาใช่ไหมเสร็จปั๊บเราถอยหลัง เราก็จะปัก เราก็จะบีบดินใช่ไหมเราก็จะถอยหลังเราจะไม่เงยหน้าเท่าไหร่
อ๋อนี่ไงต้องถอยหลังลูกจะตรงๆลูกดูพี่เขาหน่อยลูก
นี่แหละสาเหตุว่าทำไมเขาบอกว่าชาวนาถึงหลังขดหลังแข็งเวลาจะได้ข้าวมาแต่ละ คำ จะได้ข้าวแต่ละเมล็ด เข้าใจหรือยัง
อ๋อต้องก้มไงก้มหลังไงก้มหน้าไงลูกแล้วก็ถอยหลังไง
ใช่ ข้อดีก็คือนี่แหละที่พี่บอกไปไม่มี
อะไรอ่ะ
ลากลูก
อันนี้คืออะไร
รากไม้
รากไม้ อันนี้ ข้อดีก็จะไม่มีหญ้าถูกไหม
กล้าไหมเนาะเจ้าผี
ผลผลิตก็จะเยอะขึ้น อันนั้นก็จะปลูกง่าย ผลผลิตจะน้อยเพราะว่าหญ้าเขาแย่งสารอาหาร ประมาณนี้ จำอะไรได้บ้างวันนี้
แล้วเนี่ยเรามาทบทวนความรู้ไง
เราเตือนความรู้กันหน่อยไหมสงสัยอะไรไหมอยากถามตรงไหนไหม
จำไม่ได้เพราะว่าจำไม่ได้แป๊บเดียว
แต่แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปค่อยถามคุณพ่อคุณแม่ว่า วันนี้เรียนอะไรบ้างจะทบทวนตัวเองด้วยโอเคไหมไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างลูกเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวลูก
เดี๋ยวเราจะลุยโคลนแล้วนูน
เพราะว่า ถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวจะล้ม
อืม
อ่ะป่ะคราวนี้เดี๋ยวเวลาขึ้นกันละ
มาลูกขึ้นมาก่อนลูก
เดินได้ใช่ไหมตรงนี้จะลึกนะระวังนะให้ดูตัวอย่างก่อนว่าลึกแค่ไหนครึ่งแข้งพี่
โอ้
ตรงนี้